ก็สวัสดีครับ ผมนายพัฒนพงศ์ ทองเงินเจ้าของสวนเกษตรทองเงิน นะครับ วันนี้เนี่ย เราจะมาดู วิธีการปลูกข้าวโพดกัน นะครับ โดย จะเปรียบเทียบ วิธีการปลูกโดยใช้เครื่อง หยอดข้าวโพดนะครับ เราเรียกว่าแจ๊บเนี่ยนะฮะ เปรียบเทียบกับวิธี ที่เราทำในปัจจุบัน นะครับ ในพื้นที่แห่งนี้บนพื้นที่ 5 ไร่ นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยพื้นที่นี้เนี่ย นะครับ ก็จะไถ เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ โดยใช้ ผาน4จากรถไถเดินตาม อันนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็จะมีตัวคาด เพื่อให้ดินนั้น แตกอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้คือดินที่ผ่านการคาดไปแล้วนะครับ ดินก็จะแตกกว่าเดิม เยอะนะครับ นี้เรามาดู เครื่องปลูกกันนะครับ มันเป็นรถ ไถเดินตามเรานี่แหละ แต่ติด ผานคู่นะครับ เป็นผานหัวหมูคู่ นะครับ ระยะ ก็อยู่ประมาณ 65-70 เซน นะครับ ก็จะแทกไปก่อนเลย นะครับแทกตามยาวไป นะครับ พอแทกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเกษตรกร หยอดเมล็ด ตามรอยที่แทกดินนะครับ พอหยอดเสร็จ ก็เอาเท้า กบเหยียบเพื่อให้ดินนั้นมับเม็ด นะครับ มับเม็ด ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการปลูกวิธีนี้ หนึ่งก็คือ ถ้ามีปัญหาเรื่องคนงานก็จะ ปลูกได้ไม่เยอะ สองก็คือ สังเกตไหมครับว่า เขาต้องก้ม บางครั้งเม็ดหล่นก็ต้องก้ม นะฮะ
โดยปกติปลูกด้วย
เครื่องหยอดข้าวโพดหรือแจ๊บนี้มีน้ำหนัก 900 กรัมนะครับ ความยาว1เมตร20 เซนติเมตรนะครับ ทำจากเหล็กทั้งหมดเลย นะฮะ ดิน ที่เหมาะสมในการปลูกต้องไม่เปียกจนเกินไปนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มปลูกกันเลยนะครับ เราสามารถที่จะใส่กี่เม็ดก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณภาพของเมล็ด งอกดีก็ใส่น้อย งอกไม่ดีเราก็ใส่เยอะนิดนึง นะครับ การใส่เมล็ดนั้นมีอยู่2แบบนะครับ แบบที่1คือใส่แล้วปักลงดินดันไปข้างหน้า ส่วนแบบที่2คือปักลงดินดันไปข้างหน้าแล้วค่อยใส่เม็ดนะครับ ทั้ง2แบบนี้แล้วแต่เกษตรกรถนัดแบบไหนเลือกเอา